ครับสวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพวันนี้ <laughs> โอ้โหงานหนักครับ เมื่อคืนนี้ลุกมา ตอนตี 3ฝนตกตั้งแต่คุณนาทีมา จนกลับไปกับทั้งคืนอีก ผมว่าน้ำมันคงจะจัดมากเลยก็เลย โอ้ย มาดูว่ามันไปขนาดไหนปลาหายไหม <laughs> มาดูตั้งแต่เช้า ตี 3กลับไปกินกาแฟ เพราะว่ายังเหลือน้ำห่างอยู่ประมาณศอกนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็ตี 5:30มันมีแสงนิดนึงก็เลยมาทำตอนนี้ 7 โมง เศษนิดๆนะครับ ขึ้นไปกินข้าว <laughs> หิวข้าวนะครับเหนื่อย ก็เลยมาทำต่อมาดูสภาพครับมาดูสภาพ ก็มาปูนะครับ มาปู ผ้านะครับ ก็คือ พลาสติกนะครับพลาสติกอุ้ยปลาดูดิ ปลามันเริ่มขึ้นมากแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ก็มีตัวที่ใหญ่ขึ้นมานะครับตอนนี้เรา ต้องเอาไอ้นี่ออกให้มันขึ้นสะดวกแล้วส่วนมันตายมาเรา ก็บาปอีกเนาะ เราก็บาปอีกให้มันขึ้นไป แต่มันขึ้นไปไม่ได้หรอกผมไม่มีไว้แล้ว ก็ขึ้นได้บ้างไม่ได้บ้างอะเนาะดู สภาพเขาครับคือเขาอย่างนี้เต็มไปหมดเลยเนี่ย นี่ สองสามตัว ก็ขึ้นมาอยู่รอตรงนี้นะไม่อยากขึ้นนะครับ ปลาขึ้นมาก คือเวลาปลามันจะขึ้นนี่คือแดดออกนิดๆประมาณ2 โมงเช้านี่ขึ้นนะครับ เมื่อ ตอนตี 5กว่าแล้วก็มาปูตัวนี้เสร็จแล้ว ก็คือพร้อมที่จะปล่อยน้ำวิ่งเข้าตรงนี้ แต่ต้อง ก็คือระดับตัวนี้มันต่ำกว่า เราก็เลยต้อง ใช้กระสอบมาปิด เดี๋ยวไปซื้อกระสอบสัก10 ใบเนาะมาทำเพื่อที่จะปิดนะครับ พอทีนี้ น้ำมันก็ข้างหน้าก็จะปิดประมาณสัก10 ลูก ก็ตัวนี้มีกระสอบข้าวสารแล้วสองก็ซื้อมา10น่าจะได้ครับ พอเขาปิดตัวนี้เสร็จมันก็จะไหลตรงนู้นนะตรงนู้นพอไหลก็ผ่านเลยคือปลาขึ้นไม่ได้ละก็โอเค ถ้าน้ำมาจะจัดนี่มันท่วมนี่เลยนะครับท่วมนี่เลยก็ให้เขาหายไป ก็คือออกได้ แต่ต้องเคลียร์ไว้ก่อนนะ ก็ใช้ประมาณนั้นแหละ ประมาณ10 กระสอบมาปิด คือทำแบบ อ่อนนุ่มเลย <laughs> ปัญญาอ่อน <laughs> คือทำได้ไม่ใช่ว่าเขาหนีไม่ได้ เขาก็หนีได้เหมือนเดิมนั่นแหละ เพียงแต่ว่าบางชนิดเรา คือจะออกเราต้องรอเราก่อนนะประมาณนั้นนะครับ เช่นปลากดเหลืองอย่างนี้เรา บางทีเราก็กินนะเราก็เอาไปกินอยู่ โอเคนะครับ เราไปซื้อกลับไปซื้อกระสอบกัน เพราะว่าเหลือเฉพาะขั้นตอน กระสอบนะครับมาใส่แค่นั้นก็เสร็จแล้ว ฝั่งนู้นก็อาจจะตีหลักอีกนิดหน่อย ส่วนฝั่งรอบนู้นเลยที่เข้านาชาวบ้านเนี่ย คือ ถ้าน้ำมาเต็มที่มันก็ออกได้ครับ แต่เราก็ให้ออกไปไม่เป็นไร เราอาจจะไม่กั้นเลยกับฝั่งนั้นค่อยดูอีกทีหนึ่งนะครับ บรรยากาศน้ำเยอะแล้ว นี่ดู คลองนี้นี่ประมาณนะครับ ประมาณว่าเดี๋ยวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ เมตรเศษนะครับ เพราะว่า เอ้ย ประมาณเมตร 20ประมาณนี้นะเศษไม่เยอะ คือคลองนี้มันจะแห้งครั้งหนึ่ง มันจะแห้งครั้งหนึ่งทีนี้ มันก็จะเกิดหญ้าพอน้ำไหลอย่างนี้นะครับ ตอนนี้คือไหลแค่ขึ้น มันจะรู้สึกว่ามันปลามันก็ยังไม่วางไข่เท่าไหร่ แต่ถ้าหมายว่าความสูงขึ้นมาเกือบถึงมะพร้าวนี้นะครับ มันก็จะล้นข้างล่าง ล้นฝายข้างล่าง ทีนี้น้ำก็จะไหล พอน้ำไหลมันจะลู่พวกไอ้ หญ้าไปนะครับเพราะตอนนั้นแหละปลาจะวางไข่ บนดอกหญ้าเลยทำนองนี้ ประมาณนั้นถ้าผมสังเกตดูแต่ปลาที่นี่เยอะมากเพราะมันเพาะพันธุ์ในนี้เลย มันไม่ได้ออกไปไหน ไม่ใช่ไม่ออกครับ แต่ <laughs> มันเพาะพันธุ์ในนี้ได้เยอะ มันแน่นขึ้นทุกปีก็ไม่รู้วิธีเอาออกละทีนี้ ปล่อยไว้นี่แหละ สังคมใครสังคมมัน เราไปฆ่าไปแกล้งมันมากก็ไม่ดี ให้มันอยู่ด้วยกันกับเรานี่แหละ โอเคนะครับ เราไปซื้อกระสอบกันดีกว่า ระดับน้ำช่วงนี้ 7:30นะครับ ตอนนี้เหลือห่างสะพาน ก็คือจุดสูงสุดมันจะอยู่คือ โคนต้นมะพร้าวนะครับ นี่คือจุดสูงสุด ของพวกเขา ถ้าน้ำถึงนี่ก็คือ ข้างล่างนี่ล้นฝายประมาณสัก10 เซนก็คือล้นฝายไหลเนี่ยประมาณ10 ถึง 20 เซนประมาณนั้นนะครับ นี่คือน้ำมันจะไหลผ่านหน้าบ้านแบบ รู้สึกได้นะครับ <laughs> คือไหลผ่านหน้าบ้านมันจะรู้สึกได้ด้วยกัน น้ำสกปรกแบบน้ำขุ่นๆแบบนี้ก็จะหายไปเลย นะถ้าเดือน กันยานี้มันจะใสสวยนะครับ แต่ตอนนี้นี่ เรากะให้ปลาเล็กปลาน้อย เขาหลบตัวปลาใหญ่นะครับ ก็เลยเอาพวกเศษพวกต้นปาล์มนี้ทิ้งไว้ในน้ำนะครับ เขาจะได้ คือยังไงล่ะอัตรารอดของปลาก็จะเยอะขึ้น ถ้าไม่อย่างนั้นก็ปลากระสูบนะครับ วิ่งไล่กินไปทั่วเลย อ๋อดูครับ ตอนนี้น้ำมัน ที่เราเห็นขุ่นๆก็เพราะว่าน้ำที่ไหลเข้าอย่างเดียว อีกอย่างช่วงนี้นี่น้ำฝนตกหนักนะข้างบน เขาก็หว่านกล้ากันบางที่นะ บางที่ก็จะเริ่ม ไถนาเพื่อจะดำนา อันนี้เขาต้องระบายน้ำออกนะครับ น้ำที่ไถ ดินแล้วนี่มันก็จะ ขุ่นอย่างนี้แหละ อีกประมาณสัก2 อาทิตย์ น้ำก็จะนิ่งแล้วก็ไหลออกเอาพวกสีขุ่นๆนี้ออกหมดเลย ก็ ชื่นใจเหมือนกันนะ <laughs> ในความยากลำบากเมื่อวานนี้คุณนาทีมารถติด เกือบตาย <laughs> เนี่ย ตรงอย่างนั้นนะครับ ตรงที่เป็นอย่างนั้นน่ะเนี่ยนี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ปลาคือ ปลาต้นไม้ริมน้ำอย่างนี้มันจะ ทำให้ปลาเข้าไปเพาะพันธุ์ บางชนิดหญ้าบางชนิดปลาก็กิน เราจะเห็นมันดึงดึงดึงนะครับ มันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับ เราซื้อกระสอบมาแล้วนะครับอุปกรณ์ก็คือจอบ กับคู่ถังนะครับ เราซื้อกระสอบมาแล้ว แต่ดูมันปลาอุ้ย ปลาขึ้นไปหลายตัวแล้วครับเมื่อกี้ขึ้นไป อุ้ยดูมันขึ้นไปง่ายๆเลย เมื่อกี้ตัวใหญ่เลยครับขึ้นไปนี่ตัวเล็กยังอยู่นี่ ไอ้ตัวใหญ่มันขึ้นไปยังไงอะ หรือว่าลงมา งงนะครับ <laughs> เจ้าลงมาเหรอเมื่อกี้ ไม่น่าเชื่อนะครับจนเมื่อกี้ขึ้นไป โอ้นี่รูอะ รูแล้วน่าจะขึ้นได้นะครับ นี่ ปลาครับปลา อะไรเนี้ย โอ้ขึ้นไปได้เฉยแล้วครับนี่ ติดแล้วครับนี่ติดนี่ปลาขาวนะครับ ปลาขาวคือ ที่ผมเล่นนี่ผมไม่ได้กินมันนะครับ นี่ ปลาขาวเราจะปล่อยให้มันขึ้นไปนะ นี่เราขึ้นไปข้างบนแล้วครับ เพื่อเขาจะได้ไป เขาเรียกว่าอะไรไปเพาะพันธุ์นะครับ นี่ยังเป็นที่เรานะครับเนี่ย แต่เป็นที่ที่เราปล่อยให้มีน้ำผ่านมาได้ เดี๋ยวปีจะถึงเนี่ย <coughs> ก็จะเอามะพร้าวมาปลูก ติดแดนเขาหรือไม่ก็ไม่ปลูกครับเกรงใจกัน <laughs> เรา ก่อนจะขั้นน้ำนี่ เรามาปลาดูปลานะครับปลาเยอะเดี๋ยว เมื่อกี้นี่ปลาขึ้นมาตรงนี้นี่วิบวับวิบวับนะครับจริงๆมันมีปลาอยู่มั้งเดี๋ยว เมื่อกี้เห็นปลา ขยุกขยักตรงนี้ เราดูตรงนี้ด้วย เห็นมันยึกยักอยู่นะครับ แต่ไม่ยึกยักมันไปไหนไม่รู้ <laughs> หลังจากยึกยักแล้วหายเลย อู้ยปลาซิวตัวเล็กๆครับนี่ดู ครับเต็มไปหมดเลย ลูกปลาซิวโอ้ตายละตายละลงมาลูกลงมา เขาอาจจะชอบเล่นน้ำนะครับ ก็เล่นน้ำส่วนเราก็ชอบแกล้งนะครับ ดูมีปลาป่ะโอ้มีครับ มีแต่จับไม่ได้ครับ ก็จะเป็น เราต้องกั้นน้ำบริเวณนี้ไว้ก่อนเพราะว่าเขาจะให้ลงฝั่งนู้น โอเคนะครับเราจะ ขุดดินละ เราจะเอาชะง่อตรงนี้ก็ได้เนาะเพราะว่า มันอาจจะใช้ดินพอสมควรนะครับ ถ้าเอาไกลก็มันเหลือนิดเดียวแล้ว เหลือคันคูที่เดินเราต้องมาถมนี่ด้วยซ้ำ ถมบริเวณนี้ด้วยซ้ำแต่ว่า เราเอาชะง่อนี้ก็ได้ นะครับ โอ้ยอะไร เสียมหักเลยค่ะ มั่วอย่างนี้วะ มีแต่มั่ว รอบนี้เนี่ย เราทำไม่ได้ นี่ก็คือเราใส่ไป3กระสอบแล้วนะครับ เวลาใส่ดินที่จะไอ้นี่เนี่ยเราจะไม่ใส่เต็มกระสอบนะครับ ก็คือเราจะมีหัวที่พับไว้ แล้วก็ดินมันเป็นดินเหนียวอยู่แล้ว ใส่เสร็จแล้วก็เหยียบให้มันชิดกัน พอมันชิดกันเสร็จ มันก็จะเกาะกันเองแต่เราจะนำไม้ไผ่มาต่อข้างล่างอีกสัก 2-3 อัน ข้างล่างนี้ไม่ใช่ตัวที่เราต้องทำนะครับ ตัวที่เราจะทำมันอยู่ข้างบนนะครับ คือเราจะเอามาไว้ข้างบนตรงนี้ โอ้ปลามาเยอะมากเลยครับ ปลามาข้างบน หลีเราแต่ หลีของเรานี่ไม่ได้ดักนะครับถ้าเขาลดจริงๆปลาก็คือ จับเข้ามาไม่ได้นะคือเราไม่ได้ดัก เราดักไม่เข้าไม่ออกนะครับ ก็ เดี๋ยว วันนี้พอดี น้ำมันหลากลงลำเซเนาะ คนก็จะจับปลาอื้อเลย เราก็จะไปถ่ายทำการทอดแหจับปลาซึ่งเป็นความสนุกสนานของชาวอีสานนะครับ ก็คือบ้านนอกบ้านนอก อย่างเราก็มีวิถีชีวิตแบบนั้นแหละดูปลาครับปลามัน จะมาเดี๋ยวผมจะไปอยู่ไกลๆหน่อยเผื่อมันมา จะได้ซูมให้พวกเราดูเนาะ เขาจะมาเล่นน้ำนะครับสไตล์ของเขา ก็จะดูที่ปลาอะไร เป็น ยังไม่เห็นนะครับ เห็นแล้วครับเป็นพวก ปลากระดีปลาสลิด ที่มันลงมันขึ้นจากนาเราเนี่ยเลยปลาพวกนี้นะครับ ปลาสลิดนะครับมาเยอะ เห็นไหมครับ นั่นปลาสลิด นี่เป็น โอ้ยเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยนะครับคือแกชอบเล่นน้ำนะครับ คือน้ำไหลก็จะวิ่งเล่นน้ำแบบนี้แหละ ปลาพวกนี้ขึ้นจากสระเราทั้งนั้นนะครับ แม้ยังไม่ได้อยู่ในสระคนอื่นยังอยู่ในที่เราอยู่แต่เรากั้นไว้แล้วก็คงต้องออกไปข้างนอกนะไป ก็คือออกลูกออกหลานนะครับ แต่ตอนนี้แกกำลังมีความสุขกับการเล่นน้ำ <laughs> แกก็จะมาเล่นแบบนี้ อุ้ยแสดงว่าออกไปเยอะแล้วครับ ดูเต็มพื้นน้ำเลย เนี่ยสลิดทั้งนั้นเลย โอ้เรามาไม่ทันนะเมื่อคืนนี้มันเยอะ อีกหน่อยนะครับ น้ำก็จะถึง ระนาบเดียวกันนะครับ ทีนี้ปลา บางอย่างที่เราอยาก เก็บไว้นี่ มันก็จะเริ่มออกได้ เพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวไปถ่ายทำข้างนอกวันนี้เสร็จก็จะมา ทำคูน้ำให้เสร็จเลยนะครับ แต่ตอนนี้นี่ หลังบ้านนี่ อยากได้คลิปนะ <laughs> ไปดูเขาทอดแหกัน ก็เลยจะพาไป พวกเราไปชมด้วยเนาะประมาณสัก วิ่งไปประมาณ 3-4 กิโลเมตรนะครับ อุ้ยมาเต็มหน้าเลยครับ เต็มหน้าหลีเลย ดู เพื่อนดูนะครับดู เนี่ยขึ้นไปแล้วก็อยากลงมานะครับ <laughs> นิสัย แต่ผมว่าเขาชอบเล่นมากกว่านะครับ ให้มันน้ำไหลเอื่อยเขาก็มีความสุขกับเขา ให้เขาเล่นไปดีกว่า เราไปทำธุระอื่นนะครับ ข้างหน้านี่เดี๋ยวผมมาใส่เต็มเลยนะครับ ก็ประมาณอีกสัก 8-9 กระสอบน่าจะเสร็จนะครับ เหมือนกับทำเสร็จแล้วล่ะนี่โอเคนะครับ มีความสุขทุกท่านครับผม สวัสดีครับ